ตัวตรงครับ ยืดตัวขึ้นอึ๊บ ไม่คุยนะครับ
ครับ ผู้อำนวย เชิญผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนแล้วก็รองผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนนะครับอยู่ในแถวหน้าเลยครับ วันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับจะเชิญ ผู้อำนวยการฝึก จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเลยครับ
ไม่คุยนะครับ ถอดหมวก
สวมหมวก อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนั่น ถวายบังคม เตรียมถวายราชสดุดี ถอดหมวก นั่ง ข้าลูกเสือ เชื่อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบ บาทบง พระทรงศรี พระบาทมงกุฎเกล้า จอมเมาลี ทรงปราณีก่อเกื้อลูกเสือมา ทรงอุตสา อบรม บ่มนิสัยให้มีใจรักชาติศาสนา ทรงสั่งสอน สรรพกิจ วิทยาเป็นอาภาผ่องพุทธ พุทธิไกล ดังดวงจันทราทิตย์ ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มภพ สุขสมัย พระคุณนี้จะสถิต สนิทใน ดวงหทัยถวยราชไม่คลานเอ่ย ลุก สวมหมวก ลำดับต่อไปเชิญท่านผอ.วิทยานาถสลิงคารนะครับ ประธานคณะกรรมการดำเนินงานเป็นผู้กล่าวรายงาน ประธานในพิธีครับขอบคุณครับ
เรียนท่านปกครองทานัง ท่านประธานเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาเฝ้าไร่ กับผมนายวิทยานัสรินคารผู้อำนวยการกองหนังสือโรงเรียนบ้านคำโคนสว่างในนามของตัวแทนทั้งเก้าโรงเรียน จากโรงเรียนในเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาเฝ้าไร่ ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างยิ่งที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดกิจกรรมการเดินทางไกลและ อยู่ค่ายพักแรมของลูกเสือเนตรนารีสามัญประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ กิจกรรมการเดินทางไกลและอยู่ค่ายพักแรมของลูกเสือเนตรนารีได้จัดขึ้นตามกฎข้อบังคับคณะลูกเสือแห่งชาติว่าด้วยการเดินทางไกลและแรมคืนข้อ สองร้อยเจ็ดสิบสาม โดยให้ลูกเสือเนตรนารีได้มีการเดินทางไกลและแรมคืนซึ่งมีผู้กำกับลูกเสือ ต้องนำลูกเสือไปฝึกเดินทางไกลและแรมคืนในปีหนึ่งไม่น้อยกว่าหนึ่งครั้ง ครั้งหนึ่งพักแรมให้พักแรมอย่างน้อยหนึ่งคืน ในระหว่างการอยู่ค่ายพักแรมแต่ละครั้งต้องจัดให้มีการฝึกทบทวนวิชาการตามหลักสูตร หรือทดสอบไปด้วยเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ลูกเสือเนตรนารีอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตรณค่ายลูกเสือชั่วคราวบ้านคำโคนสว่างระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีลูกเสือเนตรนารีจำนวน สี่ร้อยห้าสิบสอง คน รวมทั้งผู้บัญชาจาก เก้า โรงเรียนและคณะวิทยากรจากค่ายลูกเสือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตสองจำนวน สิบห้า คนงบประมาณค่าใช้จ่ายครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายจำนวน สามหมื่น บาทและจากเก้าโรงเรียนนะอีกจำนวน หนึ่งหมื่น บาทรวมทั้งสิ้น สี่หมื่น บาทสำหรับกิจกรรมการเดินทางไกลและอยู่ค่ายพักแรมของลูกเสือเนตรนารีครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ลูกเสือเนตรนารีสามัญนะได้มีความอดทนฝึกระเบียบวินัยมีความเป็นผู้นำผู้ตามที่ดีรู้จักช่วยเหลือตนเองและอยู่ร่วมทำงานร่วมกับผู้อื่น มีการฝึกระบบหมู่เรียนรู้วิชาลูกเสือและวิชาพิเศษตามหลักสูตรลูกเสือสามัญ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรกับผมขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดกิจกรรมการเดินทางไกลและอยู่ค่ายพักแรมของลูกเสือเนตรนารีสามัญโรงเรียนในเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาเฝ้าไร่ ทั้งเก้าโรงเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเรียนเชิญครับ
ครับเรียนท่านผู้อำนวยการกองลูกเสือ ทางการโรงเรียน ผู้กำกับผู้ เกี่ยวข้องตลอดจนพี่น้องลูกเสือ เนตรนารีสามัญของเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาเฝ้าไร่ ที่รักและเคารพทุกคนทุกท่านครับวันนี้ ดีใจและก็มีความปิติ เป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานในพิธีเปิด การจัดกิจกรรมเดินทางไกลและแรมคืนของลูกเสือสามัญของเครือข่ายเฝ้าไร่ของเรา ก็ด้วยว่า โครงการนี้หรือกิจกรรมนี้เราได้จัดร่วมกันทุกปีการศึกษา ครั้งที่แล้วเราจัดที่โรงเรียนรสลินคัคนาง ซึ่ง การตอบรับแล้วก็การประเมินผลออกมาเป็นที่น่าพอใจยิ่ง ก็เลยทำให้ปีการศึกษานี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้องได้ดำเนินการต่อ ก็ เก้าโรงเรียน ดูแล้วมีความพร้อมเพรียง การจัดที่พักการจัดค่ายการจัดเตรียมฐานเพื่อทดสอบประสบการณ์อะไรต่างๆค่อนข้างมีความพร้อม อันนี้ต้องขอบคุณคณะผู้กำกับ คณะคุณครูที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันมาตลอด จนทำให้งานวันนี้ ที่คาดหวังว่าจะประสบความสำเร็จได้อย่างดียิ่ง ก็ต้องอาศัย คณะผู้กำกับคณะครู และลูกหลาน ลูกเสือเนตรนารีได้ร่วมกิจกรรมกันอย่างเต็มที่ ได้ตักตวงประสบการณ์ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ ที่สำคัญกว่านั้นเท่าที่ทราบจากวัตถุประสงค์ของโครงการ ชอบเรื่องของความรู้จักกันความสมัครสมานสามัคคี อันนี้คือสิ่งที่เราพยายามปลูกฝังให้ทุกคนได้รู้จัก ได้มักคุ้นกัน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมลูกเสือไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมกีฬา ดังนั้น วันนี้ก็สอดคล้องกับกิจกรรมที่เราเคยดำเนินงานมาก็คือเรื่องของกีฬาแล้ววันนี้เรามาเจอกันในของสไตล์ลูกเสือ ก็จะเป็นอีกระบบหนึ่ง แต่มั่นใจว่า ลูกเสือเนตรนารีทุกนายทุกคน จะได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้น มีความเป็นปึกเป็นแผ่น มากยิ่งขึ้น ทำให้เครือข่าย เฝ้าไร่ของเราได้ แข็งแรงมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็ต้องขอฝาก ถ้ามีอะไรที่เป็นปัญหาหรืออุปสรรคมีโรคประจำตัวมีอะไรก็ให้แจ้ง คณะครูหรือผู้กำกับทุกท่านทุกฐานตลอด ก็คาดหวังว่าประสบการณ์ที่จะได้รับในค่าย คำควรสว่างแห่งนี้จะเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็เป็นที่จดจำ ไปจนถึงวันที่เราเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต ครั้งหนึ่งในชีวิตที่คำควรสว่าง นะครับ ก็ ท้ายที่สุดก็ ต้องขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็นักเรียนลูกเสือเนตรนารีทุกนาย ได้ประสบความสำเร็จ ในประสบการณ์ที่จะได้รับ ตั้งใจ แล้วก็ ผ่าน ฐานวิชาการฐานผจญภัยต่างๆได้ด้วยดีแล้วก็ตอนเย็นนี้ก็จะมีพิธีที่สำคัญคือก็รอบกองไฟ ก็ให้ตั้งใจทำปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ คาดว่าผู้ปกครองหรือ แขกที่จะมาร่วมงานในเย็นนี้ก็ก็น่าจะค่อนข้างเยอะ ดังนั้นก็ขอให้ ได้ ทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์แบบ นะครับในทุกๆโรงเรียนในทุกๆกองในทุกการแสดง นะก็ โอกาสนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเปิดกิจกรรมเดินทางไกลและแรมคืนของ ลูกเสือสามัญของเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาเฝ้าไร่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้สวัสดี
กองตรง ตามระเบียบพัก วิทยากรขวาหัน เชิญครับ นัดหมายนะครับ พิธีต่อไปก็คือพิธีรอบเสาธง คุณครูจะสั่ง แยกให้พวกเราเพื่อที่จะ เตรียมความพร้อมในการจัดรอบเสาธงนะครับ กอง ตรง ถืออาวุธ ในการ รอบเสาธงนะครับให้เนตรนารีอยู่วงนอกนะครับ แล้วลูกเสืออยู่วงข้างใน กอง ตรง เอาเนตรนารีครับ กำลังหัน เนตรนารี สูสิหันเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ แถวแรกครับเชิญเลยครับ ค่อยๆเดินไปครับ เชิญผู้กำกับช่วยจัดด้วยครับ เอา เริ่มต้น มันเยอะมาก นารีอ้อมไปครับอ้อมไปเรื่อยๆครับ เปิดทางไหนนี่ อ๋อ ครับ นี่เราดีตั้งแถวแรกทางนู้นครับ ตามคุณครู พิชิตชัยไปเลยลูก ลูกเสือ กับหลังหัน แถวแรกไปเลยครับ อขอคุณครูเกษมนะครับคุณครูเกษม คุณครูเกษมจัดลูกเสือด้วยครับ ไปหาคุณครูเกษมครับ ลูกเสืออยู่ข้างในครับ ไปเร็วๆรีบเดินเลยลูกรีบเดินเลยเร็วๆมันจะสายเรา